คนบาดเจ็บจากเหตุการณ์การถูกยิงที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนเนี่ยยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะซึ่งเมื่อวานนี้หลังจากควบคุมสถานการณ์ได้แล้วก็ส่งคนเจ็บไปที่โรงพยาบาลจะมีโรงพยาบาลตำรวจกับโรงพยาบาลจุฬานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพอทราบเรื่องรีบเดินทางลงพื้นที่แล้วก็ไปเข้าเยี่ยมอาการของคนบาดเจ็บทันทีนะคะไปเมื่อตอนช่วงค่ำของเมื่อคืนนี้นายเศรษฐาทวีสินระบุนะคะว่าตอนนี้มีคนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโดยไปพร้อมกับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะไปเข้าเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่อาคารภูมิสิริมังคานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็มีผู้บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่นี่เนี่ย3รายด้วยกันใช้เวลาในการเข้าเยี่ยมแล้วก็พูดคุยกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องสักประมาณ40นาทีแล้วก็ระบุนะคะว่าคนที่รักษาตัวอยู่ที่นี่มีคนไทย1รายที่เป็นผู้ชายผู้หญิงไทย1รายผู้หญิงจีน1รายโดยผู้หญิงไทยเนี่ยมีอาการถูกยิงเข้าที่ศีรษะแล้วก็ชายโครงตอนนี้ต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะอาการกึ่งวิกฤตแพทย์เองต้องดูแลอย่างใกล้ชิดส่วนชายไทยคนที่2เนี่ยถูกยิงเข้าที่หลังเป็นรปภ.ของห้างส่วนรายที่3เป็นชาวจีนถูกยิงที่หน้าอกอาการปลอดภัยแล้วซึ่งผู้บาดเจ็บที่เป็นชาวจีนตอนนี้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมถึงตำรวจกำลังทำงานอย่างหนักในการประสานงานกันนะคะโดยมีทางททท.ก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดล่ามมาไว้ที่โรงพยาบาลเอาไว้ใช้สำหรับการติดต่อสื่อสารด้วยและนายกบอกว่าได้พูดคุยกับทางทูตจีนประจำประเทศไทยแล้วเพื่อรายงานสถานการณ์ทั้งหมดแล้วก็แจ้งข้อมูลด้วยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์แล้วซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องให้แพทย์ดูอาการของคนบาดเจ็บต่อไปทางการไทยเองเตรียมประสานข้อมูลให้อย่างเต็มที่
ทางผมโทรสั่งโดยตรงถึงท่านทูตจีนนะครับรายงานสถานการณ์ทั้งหมด นะครับท่านก็ขอบคุณในความใส่ใจของรัฐบาลไทย นะครับแล้วผมก็เรียนว่าคนไข้อยู่ในความ ทางพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าทรงอนุเคราะห์ไว้ในเป็นคนไข้ในความดูแลของท่านทั้งสองพระองค์ นะครับท่านทูตจีนก็มีความซึ้งใจ แล้วก็ขอบคุณรัฐบาลไทยที่ได้ take action ทันทีนะครับตอนนี้ก็ต้องเฝ้าดูไปครับ step ต่อมาก็คือว่า ต้องหาตัวอีก2คนให้ได้ นะครับส่วนผู้ต้องหาตอนนี้ก็ต้องถูก แยกตัวกักไว้ เป็นเยาวชนก็ต้องได้สิทธิการดูแลตามเยาวชนนะครับต้องมีแพทย์ต้องมีจิตแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับวันนี้ก็ดึกแล้วผมว่าพักผ่อนกันดีกว่านะครับ
แล้วก็มีข้อมูลนะคะคุณผู้ชมว่าคนจีนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยแล้วเขามาเที่ยวห้างในตอนนั้นเหมือนเขาพลัดหลงกับเพื่อนก็มีการประสานงานประสานข้อมูลกันในช่วงเย็นเมื่อวานจนกระทั่งเจอเพื่อนทั้งสองคนแล้วนะคะก็มีการติดต่อพูดคุยกันจนกระทั่งได้รับทราบข้อมูลกันแล้วส่วนหญิงจีน1รายที่เสียชีวิตไป เธอเสียชีวิตไปตอนขณะที่เธอมาเที่ยวห้างสรรพสินค้าแล้วก็จับจ่ายใช้สอยซื้อของกับลูกซึ่งเป็นลูกแฝดทีนี้หลังเกิดเรื่องตอนแรกตอนที่เธอถูกยิงแล้วถูกนำส่งโรงพยาบาลเด็ก2คนนี้พลัดหลงกับแม่ค่ะแต่ว่าได้รับการประสานงานแล้วก็ติดต่อเจอกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเด็กก็ปลอดภัยแล้ว
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันนะฮะ วันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเดินทางไปที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ไปติดตามความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของคนที่ได้รับผลกระทบคนที่ถูกยิงจากเหตุพารากอนเมื่อวานเบื้องต้นเนี่ยนะครับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยมีคนรักษาตัวอยู่ที่นี่3คนเนี่ยนะครับคนแรกก็คือคุณ เพ็ญพิวรรณคนที่2ก็คือคุณวิเชียรและคนที่3ก็คือหญิงชาวจีนอย่างที่กวางขึ้นข้อมูลให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะทางโรงพยาบาลขอไม่เปิดเผยรายละเอียดเพราะว่าคืออยู่ในความดูแลนะครับของทางทีมแพทย์และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีรับคนเจ็บ เป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วยนะฮะนี่คือภาพบรรยากาศที่โรงพยาบาลจุฬาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ครับแล้วก็ล่าสุดท่านทูตจีนนะครับคุณหานจื้อเฉียงเข้าไปเยี่ยมคนจีนที่ยังรักษาตัวอยู่1คนนะที่โรงพยาบาลจุฬานะครับโดยมีทางด้านของผู้อำนวยการฮะคุณหมอฉันชายสิทธิพันธ์คู่แฝดของอาจารย์ชัชชาติ
ค่ะ
ผู้ว่ากทมนะฮะมาต้อนรับพร้อมกับ รักษาการผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพลตำรวจโทอภิชาติสิริบุญญานะครับ1คนแม้อาการปลอดภัยแต่ก็ยังต้องเฝ้าดูอาการนะฮะในห้องควบคุม ICU อยู่นะครับ นี่ฮะ
นี่คือภาพบรรยากาศนะครับคือเมื่อช่วงเช้าประมวลให้เห็นว่าคือทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานก็เข้ามาช่วยเหลือเรื่องนี้เต็มที่นะครับ
ค่ะ ส่วนทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณปราณปีก็เดินทางไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็ได้รับทราบข้อมูลว่าอาการดีขึ้นตามลำดับจริงๆผู้สื่อข่าวพยายามจะติดต่อครอบครัวของหนึ่งในผู้บาดเจ็บนะคะเขาให้ข้อมูลสั้นๆเพราะว่ายังไม่ได้สะดวกให้สัมภาษณ์อะไรบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณเพ็ญพิวรรณหนึ่งในผู้บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU อาการยังคงทรงตัวอยู่ต้องให้แพทย์คอยดูอาการแล้วก็คอยประเมินอาการอย่างใกล้ชิดแล้วก็ในเวลา 11 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ผู้แทนพระองค์เชิญดอกไม้พระราชทานกระเช้าของขวัญไปมอบให้กับผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันนะฮะคือในส่วนของคนเจ็บเราพูดไปแล้วแต่ครอบครัวของคนเสียชีวิตจะเป็นยังไงบ้างคือวันนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกับพลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจด้วยท่านก็พูดถึงเรื่องของ การช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจบอกว่าเรื่องนี้ทางโรงพยาบาลตำรวจรับศพผู้เสียชีวิต2รายที่ว่าเป็นชาวจีนกับเมียนมาหลังจากนี้ประสานให้ทางญาติมาติดต่อขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีได้ส่งความห่วงใยและจะช่วยค่าใช้จ่ายอื่นๆทั้งหมดก็ไม่อยากให้ครอบครัวต้องกังวลและโรงพยาบาลขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนี่ย ท่านทรงพระกรุณาเมตตาแล้วก็ ให้ ดูแลเรื่องค่ารักษาทั้งหมดของผู้ป่วยนะครับครับ เพราะนั้นไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับแต่ว่าทางโรงพยาบาลเราก็พยายามเต็มที่เลยครับ
ขณะเดียวกันเราได้คุยกับ ญาติ ของชาวเมียนมาที่เป็นพนักงานในร้านซึ่งนายจ้างเนี่ยนะครับเจ้านายเนี่ยก็ฝากเงินไปเข้าธนาคารพอเดินออกจากธนาคารเท่านั้นแหละฮะ ถูกยิงเลยแล้ววันนี้ก็ยังพูดไปแล้วก็ร้องไห้ไป
อยากรู้ว่า ไม่มันไล่ยิงคนทำไมวะ
พี่ชายเรานี่เป็นชาวเป็นคนประเทศอะไร
ผมเป็นเมียนมาครับ
เป็นคนพม่า
เป็นพี่สาวครับ
พี่สาวเขามาเที่ยวเหรอคะ
มันมาทำงานครับ
มาทำงานอ๋อพี่ทำงานอยู่ในห้างเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วเรารู้ข่าวตอนไหนตอนนั้น
เขาบอกว่าเพื่อน น้องชายโดนยิง
เขาทำงานอยู่ที่นี่มานานหรือยังครับ
ประมาณเดือนหนึ่งครับย้ายมาพร้อมกัน ผมขอบคุณโรงพยาบาลแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวด้วยครับที่ให้ที่เมตตา
นี่ฮะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งครอบครัวผู้สูญเสียเป็นเรื่องบีบหัวใจนะฮะซึ่งคนพม่าเนี่ยก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะฮะ
ครับ อืม
ส่วนทางด้านของครอบครัวคนจีนฮะโดยเฉพาะมีเด็กแฝด
อืม
นะสาวจีนวัย
อืม
34 ซึ่งเขามาในช่วงวันหยุดยาววันชาติเขามาในโครงการฟรีวีซ่าเรากำลัง
ค่ะ
อืม
เปิดรับนักท่องเที่ยวแต่มาเจอเหตุการณ์นี้ครับซึ่งพลเมืองดีคนหนึ่งเนี่ยเข้าช่วยเด็กหญิงฝาแฝดที่เป็นลูกของสาวจีนที่เสียชีวิตฮะ โดยเล่าว่าเรื่องน่าเศร้าของวันนี้คือหนีตายจากพารากอนไปเจอนักท่องเที่ยวจีน2คนมาขอความช่วยเหลือแม่เขาโดนยิงแล้วเขาหาแม่ไม่เจอมาตามหาแม่ก็ช่วยทุกวิถีทางแบตของพลเมืองดีเหลือ 1% ครับก็มาคุยกับน้องน้องพูดยังเป็นห่วงแม่นะฮะระหว่างที่เด็กก็หนี้ตายนะแม่หนูจะตายไหมก็ปลอบใจกับน้องว่าแม่แค่บาดเจ็บเดี๋ยวก็เจอรอแป๊บนะแต่พอถึงตำรวจแล้วตำรวจบอกว่าแม่น้องเสียชีวิตน้องก็ร้องไห้ฮะ
โอ อืม
ร้องไห้เลยพลเมืองดีคนนี้ก็ร้องไห้ตามนะสงสารน้องมาก น้องมีฝาแฝดทำไมต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ผู้ก่อเหตุทำให้น้องต้องเสียแม่วันนี้เป็นวันที่เศร้าถึงมากที่สุด
อ๋อก็ขอแสดงความเสียใจด้วยกับความสูญเสีย2ชีวิตซึ่งล่าสุดที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับมีการเคลื่อนร่างของผู้เสียชีวิตทั้ง2รายก็คือนางสาวโมเมียนนะครับที่เป็นชาวเมียนมาแล้วก็ ผู้หญิงชาวจีนนะฮะคุณผู้ชมครับคือเจ้าจินหนานถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยคือส่งมาเพื่อผ่าชันสูตรพลิกศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจตอนนี้อยู่ระหว่างการผ่าพิสูจน์นะครับคาดว่าในช่วงบ่ายวันนี้น่าจะผ่าเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะประสานกับครอบครัวให้มารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาจากการสอบถามเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับคือญาติน่าจะมาช่วงบ่ายแล้วก็มาติดต่อขอรับศพไปขั้นตอนการรับร่างแม้ว่าจะเป็นชาวต่างชาติก็จริงแต่ญาติสามารถเดินทางไปที่สถานทูตของประเทศนั้นๆได้ที่ประจำอยู่ในประเทศไทยแล้วจากนั้นก็จะให้สถานทูตมอบหมายให้ญาติหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ตามเนี่ยมารับร่างของผู้เสียชีวิตที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจทางเราก็พร้อมที่จะมีการประสานแล้วก็อำนวยความสะดวกให้เต็มที่คือมีรายงานเข้ามาด้วยนะครับว่าตอนนี้อันนี้ในเบื้องต้นนะครอบครัวของญาติของนักท่องเที่ยวชาวจีนเขายังไม่พร้อมที่จะเดินทางจากเมืองจีนมารับศพที่ประเทศไทยเพราะเขายังทำใจไม่ได้แล้วก็ภาพเรื่องของลูกฝาแฝดที่เจตเล่าไปเมื่อสักครู่ตามหาแม่คือมันก็เป็นเรื่องที่บีบหัวใจของ
ค่ะ
ครับ
คนที่พบเห็นและคนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าในเมืองจีนเนี่ยโลกออนไลน์เขาร้อนแรงมากฮะ
ค่ะ
อืม
เมืองไทยเนี่ยมาเที่ยวแล้วขอโทษนะคือข้อเท็จจริงคือมีคนจีนตายอีกครั้ง
อืม ครับ
มีหลายคนก็พยายามที่จะบอกว่าแบนเมืองไทยไม่มาอีกแล้วแต่ก็เชื่อว่ายังมาเมืองไทยอยู่ฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ถอดกันไม่รู้กี่ครั้ง
อืม
อืม
นะแล้วจะป้องกันแก้ไขไม่ให้เกิดขึ้นอีก
บางคนบอกว่ามาเมืองไทยโดนอุ้มบ้าง
ค่ะ
ครับ
โดยกลุ่มชาวจีนด้วยกัน
อ๋อ เออ
กับนี่ฮะแล้วก็มาเกิดเหตุซึ่งเราเพิ่งฟรีวีซ่าเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง
อืม
แล้วจริงๆเขากำลังแห่เข้ามาไงช่วงวันหยุดยาว
ใช่
ครับ
เขา
กำลังเปิดรับเรื่องการท่องเที่ยวพอดีเลย